สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ ครูปอเพจเรียนภาษาเยอรมันด้วยวิดีโอนะฮะ วันนี้เรามารู้จักคำว่า an นะครับ ซึ่ง an เนี่ยเป็น prepo ตัวหนึ่งนะครับ สามารถจะผันต่างๆไปได้เป็นทั้ง acus และก็ dative ถ้าไปเจอเพศชายก็จะกลายเป็น am ถูกไหมฮะ แต่ถ้าเป็นเพศอื่นก็ผันไปตามตัวนั้นนะครับ มาดูประโยคตัวอย่างกันเลยดีกว่าครับ ว่ามันมีความหมายอะไรบ้าง เช่น ich komme am Sonntag ก็คืออยู่หน้าสำหรับพวกวันจันทร์อังคาร วันในหนึ่งสัปดาห์ แล้วก็เช้าสายบ่ายเย็นแบบนี้นะฮะ สามารถใช้ prepo am นำหน้าได้เลย ฉันจะมาวันอาทิตย์หรือตอนเช้า am Morgen Wir sind am Meer am Fenster Wir sind am Meer หรือว่า Wir sind am Fenster นะก็คือพวกเราอยู่ที่ทะเลหรือพวกเรานั่งอยู่ที่หน้าต่างนะครับ ประโยคถัดมาครับ Wir gehen an den Strand Wir gehen an den Strand นะพวกเราจะเดินไปที่ชายหาด พวกเราจะเดินไปที่ชายหาด Wir gehen an den Strand Ich arbeite gern am Computer Ich arbeite gern am Computer ฉันเนี่ยชอบทำงานกับคอมพิวเตอร์ ฉันชอบทำงานกับคอมพิวเตอร์ ครับ สวัสดีครับ